สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับสำหรับในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว สำหรับในวันนี้นะครับก็จะมาในประเด็นของตัว C หรือ ตัว Capacitor เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาดูว่า ตัว Capacitor นี้มันกรองความถี่ยังไง สำหรับตัว Capacitor นะครับ ก็คือด้วยคุณสมบัติของมัน มันจะยอมให้ แต่เฉพาะ ความถี่สูงผ่านตัวมันได้ดีนะครับ ส่วนความถี่ต่ำในย่านความถี่ต่ำนี้จะผ่านตัวมันไปได้ไม่ค่อยดี ก็ การกรองความถี่แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันทำงานยังไง วันนี้ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดซาวให้ดูด้วยว่ามันจะกรองความถี่ยังไงนะครับ ตัว C นี้นะครับ หลายๆคนที่นำมาใช้ในงานของเครื่องเสียง ส่วนมากก็จะต่อกับลำโพงเสียงแหลม ก็คือ เจ้าของเครื่องก็อยากจะให้เสียงมันออกซิบซิบเสียงมันออกแต่เสียงแหลม นะครับ ก็ต้อง ต่อตัว C นี้เข้าไป หรือ เอ่อ เครื่องเสียงบางระบบตู้ลำโพง บางรุ่นนะครับ ที่เป็นลำโพงสองทางก็คือ เอ่อตู้ที่ใช้ power amp ตัวเดียวขับ แต่ในตู้นั้นมีลำโพงอยู่ หลายชนิดก็คือเป็นลำโพงวูฟเฟอร์แล้วก็ลำโพง high ก็ต้องใช้วงจร network นะครับในการ ตัดแบ่งความถี่ในการกรองความถี่ให้มันตรงกับดอกลำโพงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ เสียงในย่านความถี่เนี่ยมันมามั่วกัน มันมาออกที่ดอกลำโพงตัวเดียวทั้งหมดนะก็ต้องใช้วงจร network ซึ่งในวงจร network ก็ประกอบไปด้วยตัว C หรือและก็ตัว L นะครับอยู่ในนั้น ก็แล้วแต่ ผู้ผลิตนะครับจะออกแบบมา ก็ส่วนมากเราจะเห็นเนาะ ก็ ตัว C จริงๆนะครับมันมีอยู่หลายชนิดมาก พวกตัวถังนี่ก็มีหลายแบบมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเอาตัว Graphic Equalizer มาเปรียบเทียบความถี่ให้ดู ก็มาดูว่าความถี่เสียงที่หูมนุษย์ได้ยินมี ย่านความถี่ไหนบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ ปกติก็ไล่ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ไปจนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ แต่ใน Graphic Equalizer รุ่นนี้ ความถี่ต่ำสุดเขาทำมาที่ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ผมก็จะเอามาไล่ความถี่ให้ดูนะครับว่ามันมีความถี่อะไรบ้าง ตัว C นี้นะครับมันยอมให้ความถี่สูงผ่านก็คือจะเป็นความถี่ในย่านสูงในช่วงช่วงนี้ขึ้นไปช่วงประมาณเนี้ยครับ ประมาณสัก หนึ่ง เค ขึ้นไป ก็คือมันจะเป็นความถี่สูง คือเอาง่ายๆนะครับความถี่ไล่ตั้งแต่ด้านซ้ายนี่ครับขึ้นไปขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าความถี่สูงแต่ถ้าไล่ลงมาเงี้ยเขาเรียกว่าความถี่ต่ำนะครับก็ มาดูว่ามันกรองความถี่ยังไง เอ่อ พอเราต่อเข้ากับดอกลำโพงเสียงแหลมนะครับ ก็คือความถี่ต่ำความถี่ในย่านต่ำพวกนี้นะครับ ก็คือความดังมันจะค่อยๆลดลงแบบนี้ นะครับมันจะค่อยๆลดลง ถ้าความถี่ยิ่งต่ำนะครับความดังมันก็จะยิ่งลดลงเยอะ เนี่ยนะครับมันจะลดลงแบบนี้ เนี่ยครับมันจะลดลง เนี่ยครับเป็นเป็น curve แบบนี้เป็นเส้น curve แบบนี้ เนี่ยนะครับจะลดแบบนี้ อันนี้อันนี้ที่ผมคัดลงนี้ก็หมายความว่า ความดังมันลดลง มันจะลดลงแบบนี้นะครับ ไอ้ส่วนความถี่สูงๆเนี่ยมันก็จะดังออกมาปกติ ซึ่งขึ้นอยู่กับค่าความจุ ถ้าค่าความจุเยอะนะครับพวกความถี่ต่ำๆมันก็มันก็จะออก ออกไปเยอะความดังมันก็ก็จะลดลงน้อย แต่ถ้าเป็น พวกตัว C ที่ค่าความจุน้อยๆนะครับ พวกไอ้ความถี่ต่ำๆเนี่ยมันก็จะจะลดลงเยอะนะครับ นะครับจะลดลงเยอะมาก เนี่ยครับมันจะลดลงประมาณนี้ ความถี่พวกเนี้ยถ้าเราป้อนเข้ามามันก็จะ มันจะออกไปได้น้อยความดังมันก็จะน้อย เนี่ยคือตัว C นะครับคือตัว C มันเอามา ควบคุมความดังความแรงของ สัญญาณความถี่ในในย่านต่ำ นี่นะครับมันจะถูกลดลงแบบนี้ แล้วทีนี้ เสียงในย่านความถี่ต่ำๆพวกนี้มันมันก็จะดังเบานะครับมันจะเบาลงเยอะมาก เราก็ได้ได้ยินแต่เฉพาะเสียงที่มันซิบซิบ เสียงที่ความถี่สูงๆ เป็นความถี่ไฮก็เลยได้ยินแต่เฉพาะพวกนี้ เพราะว่าความถี่สูงๆนี้มันออกมาได้ปกตินะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ เปิด ซาว pink noise ให้ฟังนะครับ สัญญาณ pink noise เป็นสัญญาณที่ มีความถี่ออกมาครบทุกความถี่นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการคัด ให้ดู ไปทีละน้อยนะครับโอเคตอนนี้ลำโพง tweeter ผมไม่ได้ต่อ C นะครับ อันนี้คือเสียงปกตินะครับตอนนี้คลื่นความถี่มันออกไปเท่ากันหมด ทีนี้ผมจะลองลด ความถี่ต่ำลงตามลำดับให้มันเป็นเส้น curve นะครับ แล้วลองสังเกตฟังเสียงนะครับ เนี่ยถ้าเราต่อตัว C เข้าไปเนี่ยความถี่ต่ำๆเนี่ยความดังมันจะลดลง ลดลงแบบนี้นะครับ ยิ่งยิ่งความถี่ต่ำความดังจะยิ่งลดลงเยอะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ พวกเสียงกลางๆ เสียงทุ้มๆเนี่ย เริ่มเบาลง มันจะเหลือแต่เฉพาะความถี่ในย่านที่สูง เนี่ยครับ มันจะออกแหลมๆ พวกความถี่กลางๆเนี่ยมันมันจะเบามาก เนี่ยครับ ปุ๊บ ถ้ายิ่งเราใช้ค่าความจุต่ำๆนะครับ เนี่ย มันจะยิ่งกด ความดังลงเยอะนะครับ เนี่ยถ้าใช้ค่าน้อยๆนะครับ มันก็จะยิ่งกดลดความดังลงเยอะ เนี่ยแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ C ค่าความจุสูงๆ ความถี่ต่ำๆมันก็จะเริ่มดังขึ้นมา นี่นะครับ ไล่ลำดับลงมาเป็นเส้น curve แบบนี้นะครับ ความดังก็จะเริ่มขึ้น มาประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งการใช้ตัว C นะครับ มันมีข้อเสียตรงนี้แหละครับ ที่ว่ามันลดความดัง มันทำให้ ความดังในย่านความถี่บางความถี่มันหายไป นะครับ โดยเฉพาะเอฟเฟกต์ เครื่องเสียงบางชุดทำไมมันปรับเอฟเฟกต์ไม่ออก ปรับเอฟเฟกต์ยาก ถอด power amp ถอดลำโพงออกมาเสียบหูฟัง ปรากฏว่าเอฟเฟกต์ออกดี นี่นะครับตัว C ทำให้มีผล นี่นะครับ ถ้าเรามี Active Crossover Network ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว C ก็ได้นะครับ ซึ่ง Crossover Network แบบ Active นะครับ มันสามารถตัดความถี่ได้แม่นยำมากๆ และก็เส้น curve มันจะชันนะครับ ทำให้ตัดความถี่ได้ชัดเจนกว่าตัว C นั่นเอง โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับ การทำงานของตัว C หรือตัว Capacitor ที่ใช้ในการกรองความถี่เสียงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ